ดูข้างหลังสิคะ โอ้โห ต้องซื้อรถสิบล้อต้องเข้าแล้วนะจ้า โอ้ยมาแล้วช่องไปกับปุ้ย ไม่อยากออกจากรถเลยทำโบสังโฆลบยี่สิบ อย่างนี้ มา ดูสิคะควันออกมา เพื่อนว่าย่างหมูเปล่าจ้าหนาว หนาวมาก ทุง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 แอบกินก่อนหนึ่ง จกจก อันนี้เตานี้ใช้น้ำมันก๊าซ เตานี้ใช้ไม้ฟืนเออใช้ไม้ฟืน ต่อท่อขึ้นไปข้างบนหลังคาเอาควันขึ้นไปแต่ถ้าควันลงมานี้บ้องเทงอีกแล้ว โอ้ยรูใหญ่มาก หอยแข็ง ว้าว แคมปิ้ง เจอกันไปกางเต็นท์เร็วๆ
Mm.
ไปเลย
We have many, right?
ดูข้างหลังสิคะ โอ้โห ต้องซื้อรถสิบล้อต้องเข้าแล้วนะจ้า
Full.
เออ truck needed แล้วเจอกันค่ะ
We need truck, right?
จ้า finish
We need รถสิบล้อ
โอ้ good โอ้ยมาแล้วช่องไปกับปุ้ยไม่อยากออกจากรถเลยแข็งหมด แข็งไปทั้งตัวและหัวใจ สวัสดีโอป้าขนอยู่คนเดียวอบอบฮุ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 บชาเรนเน่ นางกลางเต็นท์คนเดียว เต็นท์ก็แข็งน้ำแข็งเกาะมากแล้วก็ ปุ้ยออกไปช่วยแล้วจ้าแต่แกไล่กลับมาโอ้ยเย็นหัวมาก นี่ เรามาอยู่ที่ บนภูเขา แต่ไม่ไกลนะคะ ขับรถมาจากบ้าน สิบหก กิโลเองค่ะ นี่เลยค่ะ มันดูโอป้า เดี๋ยวช่วยโอป้าขนจักนิด ที่นี่ที่ไหนนะ
안양
อันยัง
어
แคมปิ้งจัง อันยัง
어, 안양 산마을 캠핑장.
โว้
It's already dark.
นี่
We need light.
โอเค อ่า ดูสิคะควันออกมา เพื่อนว่าย่างหมูเปล่าจ้าหนาว หนาวมาก ชัวโอ้ my god ใครชวนมากางเต็นท์ โอป้านั่นแหละ สวัสดีครับ
아, สวัสดีค่ะ
อืม เก่งมาก โอ้ย ต่อสายไฟลากสายไฟไป
여기.
ตรงนี้เลย
아.
ป้องกันหิมะ โอ้ชัวร์
괜찮아.
โอ้ยสโมสังโคหนาวดูพระจันทร์มาแล้วหนึ่งด้วย เอ้ยชักกะบอโชชิมิน อืม เขาทำหมดเขาคนเดียวเทบักเออ ไปแล้วเรามีเตาผิงเรามีเตาผิงเรามีเตาผิงอันนี้ แล้วก็เราเรามีเตาต่อท่อไปตรงนี้โอ้โห
Minus eight. 여기 minus eight이야, right? Minus eight.
แด่
Before sunset, before sunset, we need to make this one first. Before sunset.
เมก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 ทำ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 
Oh.
ทำโมสังโฆ อย่าหาทำ ฮะ ถ้าร่างกายไม่แข็งแรงนี่อย่าหาทำนะจ๊ะเพื่อนๆบอกเลยว่าสุด หูจะแตก หูชาทุกอย่างชาไปหมด ขอร้องพระรามาสโนโนโน ลมมาแล้วพี่น้องโอ้โห พระรามาสโอ้โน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  ขอร้องอย่าเพิ่งเริ่มอย่าเพิ่งเริ่มลม อย่าเพิ่งเริ่มเจ้าที่เจ้าทางก็อย่าเพิ่งเริ่ม ขอร้อง แต่ซะเทปัก โอ้โห <laughs> ควันออกปากหนาวมาก minus ten ตอนนี้ ลบสิบอยู่ แต่คืนนี้จะลบยี่สิบ เราจะอยู่จังใดเนาะ สู้นะ เรามีเตาผิงหนึ่ง เอาคนละเตาโอป้าวัน
오 씨, 바람
ฮะ
바람 많이 불어 안 돼.
โอ้ my god ลมมาแล้วพี่น้อง ได้ยินเสียงลมมาแล้ว มีตื่นเต้นด้วยทุกคนแฮะ อันนี้ของปุ้ย อันนี้โอป้า โอป้าก่อไฟตรงนั้น อันนี้ one by one I take credit <laughs> ดูทำคนเดียว ทำไปเลยจ้า แล้วก็แพก็พายอ่ะเนาะเนาะอยู่บนเนาะ Tonight we drink three bottle นี่เลยวีป้าไหนฮะเห็นไหมให้เขากินจักนิดนึง
왜 불이 꺼져?
ฮะโอ้อากาศหนาวมาก มันมันดับเอง แก๊สก๊าซเหลวค่ะ เอ้ยก๊าซแข็งอ่ะ 조금 이제 อืม
이게
โอ้อืมอืมอืมอร่อยมาก โอ้มามามากินข้าวด้วย
빨리 밥.
ขอบคุณค่ะ
빨 리 빨리 밥 먹어.
กินก่อนนะคะ
자, 먹어보자. 빨리.
อร่อยจังเลย
배고프다.
มาก หูดับตับไหม
이렇게
เจ้า
먹어. 아, 아, 맛있 네.
อืม อร่อยมาก ควันงงงงงขมงยงหมดแล้วมาโอเด้งซุปโอเด้งอืมอืมสุดยอด กินตอนนี้ไม่กินหรอก ตอนพรุ่งนี้เช้าอ่ะอู้อืมอืมเอาเบิกเนตรมาก I'm wake up ต้องเพิ่มเครื่องจักรต้องเพิ่มความร้อน เย้ ฉันจะกินทั้งคืนและ no sleep tonight
아휴.
กว่าจะเซตได้แบบนี้ โอ้โห โอ้ my god แต่ละคน อันนี้ก็มาจากที่ทำงาน บอกปุ้ยวันนี้ไปกางเต็นท์นะ ฮะ แล้วจ้า โอเด้งซุป อร่อยที่สุดในโลกค่ะ โอ้ กินก่อนละจ้า มาแล้วจ้า ควันออกฮู้ฮู้ฮู้ไม่ใช่ร้อนอันนี้จ้าหนาวฮู้ฮู้โอ้ยข้าวตก
빨리 먹어, 이거.
นะ
자, 시원.
จน
시원 깨요.
กินแก้วอืม
오.
โอ้เย็นมาก <laughs> เนาะเออชัวร์
나이스.
nice ข้าวก็กินไวน์ก็กิน
음. 와사비 필요 없네. 원래 월
เย่
<clears throat> 알로이 레오.
อร่อยแล้ว จริง really
ไม่เป็นไรวาซาบิ
อืมอืมอร่อยแล้ว
อร่อยแล้ว
อืมอร่อยมาก I never eat โอเด้งอร่อยเป็นแบบนี้
이게 불을 피우기 전에 여기를 좀 가열해 갖고 공기, 뜨거운 공기를 위로, 연통 위로 올려야 됩니다. 그래서 먼저 좀 가열하는 거고요.
Warm up warm up วอร์มเครื่อง อืมคืนนี้ไม่ต้องแย่งกันค่ะ มีสองเตา ปุ้ยชอบเตานี้ โอป้า โอป้าวุ่นวายกับเตานั้น เราซื้อมาแล้วเราต้องใช้ให้หมด เพราะเฉพาะซีซั่นนี้ซื้อเตานี้มา แซลมอนซาใจ
음.
กับเชฟ คู่ใจ แซ่บๆละทีนี้แซ่บๆ
셋, S
อืมนี่น้ำจิ้มปุ้ย
마지막
นี่น้ำจิ้มแซ่บๆของปุ้ยก็มาแล้วจ้ะ
S 끝.
ซีฟู้ด ซีฟู้ดจวดเจ็ดอู้
자, 보여줄게. 어떻게 먹는지.
อืม
요거를 요거 고추 하나 넣고 뭐 소고추장 요렇게
ไลมอน
이렇게 해갖고
อร่อยไหม
오, อร่อย
อืม
อร่อยมาก
โอเค
음. 오, very hot.
อากาศข้างนอก ตอนนี้อากาศข้างนอกลบสิบนะคะ ส่วนอากาศข้างใน นี่นะคะ อากาศข้างใน ยี่สิบเก้า แต่ว่าความชื้น ยี่สิบหก คือแบบว่า
어,
dry แห้งมาก อากาศแห้ง ยี่สิบเก้า นี่ summer เลยนะคะแต่ปุ้ยกำลังพอดีเลย
예.
โอป้าร้อน
더워.
เรามีสองเตาค่ะ
어, ร้อนมาก
ร้อนมาก นะ โอเค แล้ว ดู
Two one more, two one more, one and
เออ สองเตาจะได้ไม่ตีกัน
two. Mm.
เออ ลบยี่สิบก็ไม่กลัว งานนี้
Now inside tent tube is summertime.
เออ โอเค
<laughs>
กู
Outside winter.
เออเอาใจ
Here is summer.
good จ้า ยาวไปจ้า อยู่ได้ ไม่ต้องเป็นห่วง เรามีตัวสัญญาณเตือนเยอะแยะมากมาย
어, 더워.
งานต้มถั่วแดงข้าวเหนียวดำก็มานะจ๊ะ เดี๋ยว ให้มาดูตอนอีกทีตอนเสร็จแล้วนะคะ นี่คนกินเนี่ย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 รออยู่ของหวานตบท้าย ก่อน ไปนอนนะคะ อันอ้าว ต้มไปเรื่อยๆ ไม่รีบค่ะ ถั่ว ถั่วแตกแล้วข้าวเหนียวลงไป โอเค เดี๋ยวใส่กะทิ ใส่กะทิแล้วเติมน้ำตาลหวานนิดหน่อยค่ะ ไม่ไม่หวานมาก เพราะว่าคนเกาหลีเขาไม่ชอบทานหวานมาก แล้วกินก่อนนอน แล้ว ก็ไปนอนหลับฝันดี โอเค เห็นไหม ถั่วดำต้องเข้านะคะ ข้าวเหนียวถั่วดำต้องเข้าแล้วงานนี้ เกาหลีเกาใจ ข้าวเหนียวถั่วดำมาแล้วหนึ่ง เอา
이거 어떻게?
ต้มไปเรื่อยๆ แต่ว่าแซ่บแล้วนะ พี่ชิมแล้ว โอ้โห จัดไป ไม่มีจะเสีย เอาเลิศ
잠깐만. ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวอีดำ 아니야?
โอ้ย ข้าวเหนียวอีดำอันเด เอาโอป้ากินข้าวเหนียวดำสิคะ ลองกินดูโอเค
음.
yes
국물
อืม
water น้ำน้ำ
อืม น้ำน้ำ
and 스푼 이거
อ๋อ
여기
อืม
ข้าวเหนียวดำ
กินก่อนแล้วก็ไปนอนได้
음
อร่อยไหมคะ
음, 디저트.
ลิจด yeah
음 음
อากาศข้างใน ยี่สิบเจ็ด องศา
음, 음, 음.
<laughs> เออเออ
아, 또.
ฮอต
음.
ร้อนร้อนร้อน นี่นะจ๊ะ ไทยสไตล์ ไทยสไตล์
Finish.
จ้า โอเค
<laughs>
เอา ปุ้ยกินบ้าง ข้าวเหนียวดำ กินเหนียวดำกันเหล่า กินข้าวเหนียวดำ <laughs> ทำให้โอป้ากิน อร่อยมากเลยหอม โอ้เดมเซ่ช่วยเหรอ
Smell good. 음.
อืม เหมือนกินที่บ้านเลยอืมอร่อย
<laughs> โอเค
อร่อยมาก
เอาละครับ
เอาละค่ะ เอาละค่ะ
ว้ายว้ายว้าย
โอเค
เอาละครับ
เอาละค่ะ ยี่สิบแปด องศา ความชื้นก็ ยี่สิบแปด
อืม
อากาศแบบว่าแห้งมาก แต่ว่าเดี๋ยวปุ้ยก็จะต้มน้ำร้อน ไม่ต้องเป็นห่วง เรามีนี้ นี้คอยเตือนเราอยู่ว่า โอเค ตอนนี้คุณ ถ้าเกิดว่าอากาศข้างในน้อยเกินไปเนี่ย เสียงเนี่ยมันจะเตือนภัยให้เราตื่น โอเค ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ Good night
Good night. See you tomorrow.
โอเค
<laughs>
โอ้ย ตายแล้วเพื่อนๆ ปุ้ยให้ดูอะไรเนี่ย น้ำแข็ง นี่น้ำแข็ง ข้างนอก ข้างนอกลบสาม ลบสิบสามองศา อันนี้น้ำแข็ง เกาะเต็นท์เต็มเลยเห็นไหมคะ โอ้ โอ้จริงจัง โอ้หนาวมากอ่า เข้าใจแล้วว่า เป็นยังไง ถ้าเราไม่มีอันนี้เราตายแน่ ถ้าเราไม่มีเครื่องนี้เราก็ตายแน่
이거 껐 어. 그 closed.
อันนี้ปิดแล้วนะจ๊ะ เพราะว่าไม่อยากให้แบบว่าเยอะเกินไป ที่นอนเป็นพื้นอุ่น แล้วก็ ทุกคนก็มีฮอตแพดแล้วก็กระเป๋าน้ำร้อนอีกคนละถุง ส่วนเสื้อผ้านี่ก็เป็นฮิตเทคนะคะ ชุดนงชุดนอน แล้วก็เรามีตัวนี้เปิดไว้ทั้งวันทั้งคืน โอเค แล้วก็ ตรงนี้เราก็เปิดไว้นิดนึง แค่จุดเดียว แล้วก็ ทำรู ทำรูไว้ตรงนั้นจ้ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีมีมีกระป๋องน้ำเปิด สวัสดีค่ะ ตอนนี้ ตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดโมงเช้าค่ะ เจ็ดโมง ตรง อากาศอยู่ที่ลบสิบสาม หนาวมากค่ะ หนาวมาก หนาวมาก บอกเลย ออกมาข้างนอกหนาวมาก ดูสิคะ โอ้โห เจ็ดโมงนะคะ อือหือ สุดๆไปเลยจ้ะ ดูสิคะ ทุกอย่างแข็งหมดแล้ว เต็นท์ก็แข็งค่ะ เต็นท์เป็นน้ำแข็งนะคะ นั่น น่าจะเป็น เคารพธงชาติ ไม่ใช่ ดูสิคะ แข็งแล้วเราจะ ถอด ออกมายังไงเนาะ เป็นหน้าที่ของโอป้า ไปกันเถอะ ไปดูด้านในกันเถอะค่ะ เอาน้ำแข็งร่วง โอ้โห ในเต็นท์นี้ สิบแปดองศา ความชื้น สามสิบสาม นะคะ ข้างนอกลบสิบสามค่ะ เรามีตัวนี้ตัวเดียว เตา เตานี้ปิดค่ะ เตานี้ปิดอยู่นะคะ เดี๋ยวไปนอนต่ออีกสักชั่วโมง แล้วก็กลับบ้านกันแล้วนะคะ นี่ ป้าหลับอยู่จ้า อ่า เปิดประตูหน่อย เดี๋ยวปุ้ยจะพาเพื่อนๆไปดู อันนี้คืออะไร อีโก โอ้ย รูใหญ่มาก โอ้ my god ดูสิ อุ้ย น้ำแข็ง ดูสิคะ โอ้ย ปุ้ยก็หนาวเนาะ จ้ะนะคะ เนี่ยจ้ะ น้ำแข็งเกาะเต็นท์เต็มหมดเลย น้ำแข็ง จ้า เดี๋ยว
바지락 딱딱?
พาชิรัก หอยแข็ง หอยแข็ง
See, so you don't need ice bath, right?
ใช่ นี่ คนมาเต็นท์ ตอน กลางคืนมาอีกสามคัน รวด โอ้โห ดูสิคะ นี่คือเตาของเรา แต่ว่าเต็นท์เป็นรูเลย รูใหญ่เลยค่ะ โอ้ย เพื่อนๆดู ควันออกทางนี้เลยจ้ะ ควันออกมาแล้ว ทุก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  โอ้ เมื่อคืนน่าจะเป็นประมาณนี้แหละเนาะ ตอนกลางคืน <coughs> ตอนนี้อุ้ยหนาว หนาวจริงๆ ตรงนี้ก็เป็นอีกเต็นท์หนึ่งหลัง ตรงนี้ก็หนึ่งหลังอุ้ย ถ่ายเครื่องบินสักนิด เอาไปไหนแล้ว โอ้อยู่ใกล้สนามบินแถวนี้ อยู่บนภูเขาจ้า ปุ้ยไม่รู้จะพูดว่าอย่างไรของ หนาวจะเยือก <laughs> แต่เสื้อผ้าเอาอยู่ โอ้ยอันนี้ก็คือแบบว่าน้ำเป็นน้ำแข็งนะคะ เป็นน้ำแข็ง ว้าว อืม ปุ้ยรู้แล้วว่าทำไมเต็นท์เป็นรู นี่แหละ เราเผาเตาแล้วก็เศษขี้เถ้ามันตกลงมาใส่เต็นท์จ้ะ เต็นท์ตรงนี้คือ เขามี สำหรับไว้ให้เช่าค่ะ สำหรับคนที่ไม่มีเต็นท์ มาเช่า ทางนี้ มาเช่ากับทางแคมป์แคมป์ก็ได้ค่ะ โอ้โหโอ้โหพ่อใหญ่พ่อใหญ่ไปส้วมแล้ว Say hi ไอ้ไอ้ไอ้ ข่าวจดรถอยู่ หนาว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  นี่กั้นทาง เดี๋ยวเดี๋ยวปุ้ยจะพาไปดู พาเพื่อนๆไปดู เต็นท์เป็นน้ำแข็ง โชว์โชว์โชว์ไอซ์ออรุม นี่ นี่นะคะ น้ำแข็ง แข็งหมดแล้ว เอาละค่ะ พอประมาณนะคะ โอ้ย พอประมาณนะคะ อันนี้ก็ทำงานดีดี <laughs> เตา เตาผิงของปุ้ย โอ้ เอา สุดๆ เอาแล้วจ้าโซยเส้นกันเถอะจ้ามาแล้วคายคุกซูกินด้วยกันนะคะ กินแล้ว การเข้าเร็ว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  มาม่าไม่เข้านะคะ อันนี้เข้า คากุกซู อืม เอาละค่ะ ปุ้ยกับโอป้าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบกรุณากดไลค์กดแชร์
กดติดตามหน่อยครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
บา
บาย
ย อืม ว้าว ไป